คำตอบที่ลินสรุปได้ว่าจะไม่ได้ออกจากงานนะคะ ก็คือตรงจุดนี้ค่ะ จุดเส้นวาสนาที่หมายถึงหน้าที่การงานนะคะที่ได้ทำมาเป็นเวลาหลายปี มันมีเส้นอุปสรรคตัดผ่านและเป็นเส้นกากบาทค่ะทำให้เป็นจังหวะชีวิตที่รู้สึกอยากลาออกจากงาน และมีการเปลี่ยนแปลงระบบในบริษัทนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าเขาโยกย้ายตำแหน่งอะค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนหน้าที่หนึ่งไปอีกหน้าที่หนึ่งนะคะ เพียงแต่ว่าปรับเปลี่ยนระบบเพียงเล็กน้อย และให้เราอยู่ต่อนะคะ นี่ก็คือเส้นนี้ค่ะ เส้นสีฟ้าที่เป็นโดมขึ้นมาตัวนี้ค่ะนะคะ มันเป็นเส้นโดมซ้อนกัน2ครั้งนะคะลินถึงค่อนข้างมั่นใจว่าจะได้ทำงานที่บริษัทนี้ต่อไปถึงแม้ว่าเขาจะเปลี่ยนมือเปลี่ยนเจ้าของ แต่เราจะมีหน้าที่ที่มั่นคง เจ้านายจะเห็นผลงานนะคะตำแหน่งหน้าที่จะสูงขึ้นไปอีก และเป็นที่ยอมรับของบริษัทนี้นะคะ ถึงแม้ว่าทาง culture ของเขาจะไม่ค่อยจะยอมรับผู้หญิงให้เป็นบอส แต่จากลายมือแล้วเนี่ยนะคะ เราจะเป็นผู้หญิงไทยที่สร้างชื่อเสียงที่ได้อยู่ในตำแหน่งที่สูงสุดในประวัติศาสตร์ของบริษัทนี้นะคะลินตีความหมายเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าลินเห็นเส้นอาทิตย์ค่ะ มันพุ่งขึ้นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเส้นอาทิตย์ค่อนข้างคมในตำแหน่งอายุตอนบั้นปลายของชีวิต ก็คือก่อนเกษียณนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นคำตอบที่ยืนยันได้ว่าไม่ได้ย้ายออกจากบริษัทแน่ๆค่ะ แน่นอนเลยนะคะ ก็เรามาเจอกันตอนคุณอายุ 43 ย่างเข้า 44 เนาะ ตำแหน่งอายุนะคะ มันมีจุดเนี่ยค่ะ เส้นขวางตัดมาชนที่เส้นชีวิต มันหมายถึงว่าชีวิตมันมีแต่เรื่อง มีแต่ปัญหา มีแต่เรื่องกดดัน มีเรื่องทำให้เราต้องคิดมากจนเรารู้สึกเบื่อท้อนะคะ รวมถึงอยากจะออกจากบริษัทด้วย เพราะว่าตรงเส้นตำแหน่งทำงานที่ทำงานมาตลอดตรงนี้ค่ะ มันมีกากบาทตัดผ่านนะคะ คราวนี้อีกเส้นหนึ่งที่ลินเห็นนะคะ ในอายุตอนประมาณ 40 45 นะคะ ก็คือนับไปอีกประมาณ 24 เดือน 12 12 2 24 ก็คือประมาณ 45 ค่ะ จะต้องมีโชคเกี่ยวกับทรัพย์สินที่แม่ให้ที่ครอบครัวให้นะคะ ที่เราคุยกันไว้อะค่ะว่ามีที่แปลงไหนไหมที่เป็นทรัพย์สินมรดกจากพ่อแม่ให้นะคะ ก็ปรากฏว่ามีอยู่แปลงหนึ่งที่อยู่ในเมืองนะในอำเภอเมืองลินอยากจะให้วางแผนกลับไปดูแลหรือว่าลองกลับไปดูที่ไปดู location หรือว่าไปวางแผนดูว่าจะทำเป็นตึกแถวเล็กๆขาย หรือจะทำเป็นบ้านแบบว่า guest house เช่าก็ได้ เพราะว่าตัวนี้นะคะจะเป็นตัวทำเงินให้เราในอนาคตเลยนะคะ มันเป็นเส้นวาสนาที่ลากจากเนี่ยค่ะ ตรงเนินทรัพย์สินโยงขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยก็ฟันธงได้เลยว่าจะต้อง ได้อสังหาริมทรัพย์ ที่จะต่อยอดเป็นธุรกิจ ได้อย่างมั่นคงในอนาคตจากพ่อแม่ค่ะ คำตอบที่ว่าจะย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยดีไหมนะคะ ก็คือ จะได้อยู่ที่ต่างประเทศต่อไปค่ะ แล้วก็จะมีเงินส่วนหนึ่งที่มาลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ที่ประเทศไทยนะคะ เพราะว่าที่ลินตอบไปอย่างนั้นเนื่องมาจากว่า1เส้นวาสนาค่ะ มันเป็นฐานแบบนี้ค่ะ แล้วมันมีผล ไปกับหน้าที่การงานของเรานะคะ แล้วหน้าที่การงานของเราเนี่ยมันมีความรุ่งเรืองตอนปลายของชีวิตอะค่ะ ก็หมายความว่างานที่ทำอยู่ณปัจจุบัน ซึ่งทำอยู่ในบริษัทที่ต่างประเทศอะค่ะ มันจะมีความก้าวหน้ามากขึ้น แล้วเนี่ยค่ะ รากฐานของเส้นวาสนาเนี่ยมันแยกออกเป็นสองแฉกอย่างนี้นะคะ ความหมายก็คือว่ามีหลักทรัพย์ทั้งสองประเทศค่ะ